เราเทพพระยดาเจ้าทั่วรอบขอบจักรวาลจงได้โปรดเมตตา เสด็จมาประทับดังสถานประสิทธิประทานพรณบัดนี้ด้วยเถิด
สวัสดีครับผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามางานบวงสรวงองค์พ่อจตุคามรามเทพนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หลักเมืองนครศรีธรรมราช และหลังจากนี้ก็จะเป็นพิธีกรรมที่เราจะมาติดตามกันหลังจากนี้นะครับ
อันดังมณฑลสถานพิธีศาลหลักเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนการระบัดนี้ข้าพระพุทธเจ้า ขอประกาศองค์การถวายเครื่องสักการะบำบวงสรวงเทวสังเวยใหญ่จงมาอยู่เบื้องหลังอัญเชิญพระคงคาจงมาเป็นน้ำลายอัญเชิญพระพายจงมาเป็นลมปากอัญเชิญจตุคามรามเทวังโพธิสัตตัง
หน้าอัญเชิญ
มหาคุณังมหิทธิกังอาหังปูเชมิสิทธิพระ
องค์เจ้าพ่อหลักเมือง
องค์เจ้าพ่อ
จังหวัดนครศรีธรรมราช
จังหวัดนครศรีธรรมราช
เมือง 12 นักกษัตริย์แห่งนี
เมือ้ง12นักกษัตริย์
ณบัดนี้
นักษัตริย์
ข้าพระเจ้าหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมถวาย
ได้น้อมถวาย
เครื่องสังเวยพลีกรรม
เครื่องสังเวยพลีกรรม
อันข้าพระเจ้า
อันข้าพเจ้า
มีความศรัทธา
มีความศรัทธา
ขอน้อมบูชาพระตาสองแผ่นดิน ศรีวิชัยสุวรรณภูมิ
สำหรับวันนี้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ ดูกันมาถึงตอนนี้พิธีกรรมต่างๆเดี๋ยวถ้ามีใครสนใจใครที่มีความศรัทธาในองค์พ่อในหลักเมืองต้องการทำพิธีกรรมเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับชื่อพรามรัตน์นะครับทำพิธีกรรมเยี่ยมดีมากครบถ้วนสมบูรณ์ดีนะครับสำหรับวันนี้ก็รายการและทีมงานแอบเมียซื้อพระกราบขอบคุณทุกท่านนะครับมาณที่นี้ด้วยชื่นชอบนะเห็นว่ามีประโยชน์มีสาระกดติดตามกด Subscribe ได้ตามช่องทางต่างๆที่เราทิ้งไว้ให้นะครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับ
อู้หูสนใจติดต่อมาครับ พวกเราไม่หวงความรู้ รายการแอบเมียซื้อพระ เปิดหาได้หน้าเฟซบุ๊กทางเราระดับเซียนพระ